ถ้าคุณกำลังมองหาหลักสูตรที่ไม่ตกเทรนด์ไม่ตกงาน จบไปแล้วเงินเดือนดี ที่นี่คือคำตอบ
Welcome to Faculty of Engineering ที เอส ยู คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ
เราจะพาทุกคนไปพบกับหลักสูตรที่โดดเด่น แตกต่าง เน้นความเข้าใจจากการลงมือทำและสร้างชิ้นงานขึ้นจริง
ด้วยห้องปฏิบัติการที่ครบวงจร โดยเฉพาะเทคโนโลยีทางด้านแมคคาทรอนิกส์ ยางและโพลิเมอร์ รวมถึงเทคโนโลยีเครื่องกล
คณะวิศวะไม่ยากอย่างที่คิด รู้ไหมว่าที่นี่เรียนจบได้ หางานง่าย รายได้ดี เรามีอุปกรณ์มากมายที่เห็นแล้วร้อง ว้าว พร้อมให้คุณได้ลงมือทำจริง ยังยังยังไม่หมด เรายังมีเวที เพื่อให้คุณได้นำผลงานไปเข้าประกวดแข่งขัน เพิ่มความท้าทายให้ชีวิตอีกด้วย เป็นยังไง บอกแล้วอย่างสุด คณะวิศวกรรมศาสตร์ ที เอส ยู มีทั้งหมด สาม หลักสูตร เพื่อเติมเต็มการเป็นนักประดิษฐ์ในตัวคุณ ให้เดินตามความฝันที่พวกคุณมี
หลักสูตรวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ หลักสูตรที่ตอบโจทย์การทำงานของโลกอุตสาหกรรมยุคใหม่
เน้นการออกแบบระบบไฟฟ้าและระบบอัตโนมัติ ที่สามารถประยุกต์ใช้ได้อย่างหลากหลาย เช่น Smart Farming โรงงานไร้คน รถยนต์ไฟฟ้า งานด้าน ไอ โอ ที และหุ่นยนต์ประเภทต่างๆ เรามีห้องปฏิบัติการทางไฟฟ้า ปฏิบัติการเฉพาะทาง ด้านระบบควบคุม กระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรมและหุ่นยนต์ รวมถึงมีหุ่นยนต์แกนทรี ซี เอ็น ซี ใช้ในการเรียนการสอนที่เดียวในภาคใต้ และเครื่องมือที่ใช้ในอุตสาหกรรมขั้นสูงสำหรับการเรียนรู้ครบถ้วนและทันสมัย
ออกสู่โลกการทำงานที่ล้ำหน้า ด้วยระบบอัตโนมัติและ ไอ โอ ที ต้องมาที่นี่ Mechatronics ที เอส ยู
หลักสูตรวิศวกรรมยางและพอลิเมอร์ เป็นหลักสูตรที่มีการเรียนการสอนภายในห้องเรียนแค่ สาม ปีครึ่ง และอีกครึ่งปีคือการฝึกประสบการณ์กับบริษัทชั้นนำ
เน้นการแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางและพลาสติก เช่น การเปลี่ยนจากน้ำยางเป็นหมอนยางพารา เปลี่ยนยางก้อนถ้วยเป็นล้อรถยนต์ การเปลี่ยนจากเม็ดพลาสติกเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ขวดน้ำ แก้วน้ำ เก้าอี้ แปรงสีฟัน และอีกมากมาย ได้เรียนรู้จากการลงมือทำกับเครื่องจักรที่ใช้ในอุตสาหกรรมจริง
สายศิลป์เรียนได้ สายวิทย์เรียนดี ต้องที่นี่ วิศวกรรมยางและโพลิเมอร์ ที เอส ยู
หลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกล หลักสูตรนี้พูดถึงการสร้างอะไรที่เคลื่อนที่ได้ เราสามารถสร้างได้ทั้งหมด
สำหรับคนที่ชอบเครื่องจักร กลไก หรือหุ่นยนต์ เราก็มีห้องปฏิบัติการเพื่อฝึกทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ รวมถึงการใช้ซอฟต์แวร์ในการออกแบบ สำหรับคนที่ชอบความเร็ว เราก็มีการสอนการออกแบบยานพาหนะ ทั้งการออกแบบเครื่องยนต์ และตัวยานพาหนะ ด้วยอาจารย์ที่มีประสบการณ์ ไม่ว่าคุณต้องการจะให้มันเร็วขึ้น หรือจะให้มันประหยัดน้ำมัน ก็ทำได้ ส่วนใครที่ชอบด้านพลังงาน โรงไฟฟ้า ระบบปรับอากาศ เราก็มีอาจารย์ที่มีประสบการณ์ เครื่องมือ รวมถึงการสอนการจำลองที่แม่นยำ ด้วยซอฟต์แวร์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมชั้นนำระดับประเทศ เพื่อรองรับการออกแบบและวิเคราะห์ด้วยซอฟต์แวร์
ทุกอุตสาหกรรมที่มีเครื่องจักรต้องมีวิศวกรเครื่องกล Trust me Trust me ที เอส ยู
เรียนที่นี่คุณจะได้อะไร มีค่าครองชีพต่ำ ค่าหอพัก ค่าอาหารการกินถูก มีทุนการศึกษาระหว่างเรียน เรียนที่นี่มีอาจารย์ดูแลใกล้ชิดเหมือนครอบครัว นิสิตเรียนจบแล้วอาจารย์ยังให้คำปรึกษาได้ มีความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมทั้งในและต่างประเทศ และยังมีพื้นที่การเรียนรู้ Co-working Space and Novelty แบบคูลๆไว้รองรับทุกคนด้วยนะ
ไม่ว่าเลือกเรียนหลักสูตรไหน รับรองไม่มีคำว่าตกงาน
เรียนจบได้หางานง่าย รายได้ดี
มาเป็นวิศวกรมืออาชีพที่นี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ
Ngaji cuk sini, cari kerja mudah, duit haji mahal at Faculty of Engineering.
ที เอส ยู